สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ เช้านี้เนาะฝนตกพรำๆค่ะ พี่นาก็เข้ามาดูแลนกหงส์หยกของพี่นาเนาะ ก็อากาศแบบนี้นะคะครึ้มๆแล้วก็ฝนปล่อยๆแบบนี้นะ นกก็เสี่ยงที่จะเป็นหวัดได้ง่ายๆเนาะ พี่นาก็เลยต้องเอาม่านบังลงมาหน่อยนึงนะคะ โอ้ยเอาอีกแล้ว พอเข้ามาก็เกาะพี่อีกแล้วนะ เอาอีกแล้ว อุ้ยมาอีกแล้ว จ้ะ พี่นาจะบอกว่า หน้าฝนแบบนี้นะคะก็ ดูแลนกให้เป็นพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าเสี่ยงต่อการเป็นหวัดได้ง่ายๆเนาะ ใบกะเพรานะคะก็อย่าได้ขาดเนาะ ของพี่นาก็กินไปแล้วนะใบกะเพราแล้วก็พี่นาก็จะมีโอ้โห มาเกาะยายหมดแล้วยายจะถ่ายใครล่ะลูก เอาหมดเลยค่ะอยู่บนตัวพี่นาหมดแล้วพี่นาจะถ่ายใครวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูอาหารนกแล้วกันเนาะ โอ้ยเดี๋ยวถอยยายก่อน พี่นาก็ เด็ดหญ้าขนมาให้อีกนะคะ กะเพรากินไปแล้วค่ะ นี่ก็มีหญ้าขนมาให้นะคะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนะคะแคลเซียมนะคะโอ้ยลงจากตัวยายลูกแคลเซียมของพี่นานะ ถ้ามีกระดองปลาหมึกนะถ้ากระดองปลาหมึกมันหาซื้อได้ง่ายๆนะไม่ขาด พี่นาก็ให้กินกระดองปลาหมึกนะแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนออกไปข้างนอกไม่ได้หรือว่า จะไปซื้อนะก็เสี่ยงต่อการแบบว่า ตอนนี้มันไม่ค่อยสะดวกเนาะพี่นาก็จะให้เปลือกไข่นะคะเนี่ย เปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ก็จะดีไม่น้อยเลยนะแต่พี่นาไม่ทุบให้นะแล้วแต่พี่ๆน้องๆจะให้แบบไหนนะหรือจะป่นก็ได้ค่ะป่นถ้าเขากินเนาะแต่นกพี่นาชอบแทะแบบนี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เกลี้ยงค่ะเนี่ย ให้ทีนึงหลายๆหลายๆลูกเลยนะสำหรับเปลือกไข่เนาะพี่นาก็จะเป็นเปลือกไข่ไก่นะใหม่ๆนะของพี่นาใหม่ๆเลยก็จะมาให้นะ คือหลังจากที่เรา เจียวไข่แล้วอะไรแล้วนะก็จะมีเปลือกไข่ใหม่ๆพี่นาก็จะเอาออกมาให้เขาเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวก็กินหมดค่ะเนี่ยก็จะมีกระดองปลาหมึก จะบอกว่า สำหรับแคลเซียมเนี่ยเราขาดไม่ได้เลยนะสำหรับนกที่ เราเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดขาดแคลเซียมนะก็จะทำให้นก แบบไงอะนกเปี้ย กระดูกไม่แข็งแรงเตี้ยแคะแกนอะไรแบบนั้นนะถ้าขาดแคลเซียมนะคะ แคลเซียมมันก็มีอยู่ใน หลายๆอย่างนะ ในพืชผักอะไรก็ได้นะแต่ที่ เยอะๆเลยก็จะเป็นกระดองปลาหมึกแล้วก็เปลือกไข่นะคะพี่นาจะให้ตลอดเลยโอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะ จะให้พี่ๆน้องๆดูนกเนาะ ก็มาเกาะพี่นาหมดเลยเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่รู้จะพิศวาสอะไรนักหนาเนี่ย น่ารักค่ะน่ารัก จักจี้ด้วยนะเวลาเขาเกาะ เนี่ยเต็มหมดเลย จ้ะ พี่นาก็ พูดถึงแคลเซียมเนาะขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าอยากให้นกมีลูกไวๆนะมีลูกนกที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็รวมทั้งพ่อแม่นกด้วยนะ เราก็ต้องมีแคลเซียมให้เขาตลอดเลยของพี่นาที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่พี่นาจะให้ตลอดเลยนะคะ เพราะที่บ้านก็เลี้ยงไก่ด้วยเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาได้หมดค่ะแล้วแต่สะดวกแต่ว่าจะต้องให้สะอาดนะคะ เปลือกไข่ที่สกปรกไม่ได้เนาะถ้ามันสกปรกก็ล้างตาก แดดให้มันฆ่าเชื้อซะหน่อยนะแต่สำหรับพี่นาแบบว่านำเปลือกไข่ที่แบบว่าใหม่ๆสดๆมาเลยอะค่ะ ไม่ใช่เปลือกไข่ที่ว่า เราทำเสร็จแล้วก็ เก็บรวมไว้นานๆเอามาให้งั้นไม่เอานะถ้าแบบนั้นจะต้องล้างทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะคะ ตากแดดตากลมให้แห้งก่อนแต่ของพี่นาเอาสดๆมาให้เลยค่ะ นานแล้วพี่นาก็ไม่เอาแล้ว ถ้าใครจะเก็บไว้นานๆก็ทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ จับก็ทีเหอะ เต็มไปหมดเลย ตะกี้ก็แทะเปลือกไข่กันค่ะ สนุกสนานมากเลยสำหรับเปลือกไข่เนาะ ย้ายนั่งแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ดูสิ นี่บนหัวพี่นาก็มีนะเนี่ย <laughs> พี่ๆน้องๆตาลายแน่เลย โอ้โห อะไรกันล่ะลูก เสียงระงมพรมเพียบ เขาก็ได้น้ำฝนนะได้กลิ่นไอฝนเขาก็จะกระปี้กระเป๋า แต่ว่าเราจะต้อง ปิดม่านบังให้ดีอย่าให้ฝนเข้ามาสาดได้นะเพราะว่าเป็นหวัดง่ายเลยเดี๋ยวกล้องตัดลูก เป็นหวัดง่ายเลยจ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะแล้วก็น้ำนะจะพูดถึงน้ำนะน้ำก็ทำความสะอาดทุกวันนะคะแล้วก็พี่นาก็จะใส่ไบโอไว้เขาแบบนี้นะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเป็นหวัดไม่มีเป็นอะไรเลยนะนก แข็งแรงค่ะทุกตัวอายุยืนยาวนะถ้าเราดูแลเขาดีๆเนี่ยโอ้โห10 กว่าปีขึ้นไปน่ะนกอะ เลี้ยงเหมือนน้องหมาน้องแมวได้เลยนะ ของพี่นาเนี่ยบางตัวเนี่ยอยู่เป็นเกือบ10 ปีนะดูเนี่ยดูเขียวเห็นเขียวไหมคะน่ะน่ะเขียวคือพ่อนกที่อายุยาวมากเลยนะน่ะ จะเกือบ10 ปีแล้วเอาจริงๆเนี่ย แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะเนี่ย ยังสามารถเป็นพ่อนกได้สบายเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะ โอ้โห นี่ดูค่ะเกาะพี่นาเต็มเลย เต็มแขนเต็มตัวค่ะ น่ารักมากเลย จ้ะพี่นาก็พามา ชมนกแล้วก็พูดถึงแคลเซียมนะคะ แต่สำหรับใครที่ดูแลดีแล้วก็โอเคค่ะ เพื่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่เรารักนะคะ จ้ะพี่นาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ เดี๋ยว ว่างๆเมื่อไหร่พี่นาก็จะ ไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆน้อง FC นกหงส์หยกเหมือนเดิมเนาะ จ้า ช่วงนี้ก็ เหตุการณ์เป็นแบบนี้เนาะ ก็ต้องดู ลูกดูหลานด้วยอะไรประมาณนั้นนะก็ไม่ค่อยสะดวกกับการไลฟ์สดเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังไม่ทิ้งนะยังคิดถึงนะคิดถึงพี่ๆน้องๆ FC ทั้งหลายนะ เดี๋ยวพี่นาว่างพี่นาก็จะไลฟ์พูดคุยกันเหมือนเดิมเนอะ จ้าสวัสดีจ้า ดูสิ ไม่ยอมเลยเนี่ยนี่ตัวนี้ลงไปอยู่ในกระเป๋าอีก จ้าสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย